บอกไว้
โอ้โห ซ้อนสามเลย
เอาละไอ้นี่ กำลังจะปลอมตัวครับนี่ครับ พอรู้ว่าไปไม่รอดแน่ครับถ้าถูกจับได้ต้องเดินกระทืบนี่ โอ้โห
ถวายบังคมพระยาค่ะพระองค์ท่าน
นี่ครับ
เอาไงต่อ
มึงทำงานยังไงเนี่ยให้ศัตรูเล่ร่อนหนีไม่ได้
แล้วพระองค์จะเอาไงต่อพระยาค่ะ
เอางี้
ไอ้เจ้าตัวจริงใครจะจำได้ไหมนะโอ้โห
เรายึดเมืองหลวงมันได้แล้ว คราวนี้เรากลับเมืองหลวงแล้วดีกว่าไอ้ศัตรูเราปล่อยมันเดี๋ยวกูตามเอง
รับได้กล่าวพระยาค่ะเพราะอย่างนั้นพระองค์เชิญเสด็จพระยาค่ะ
อะไร ไอ้ทหารสามหาว อย่ามาหือจับตัวมันไป
พระยาค่ะ
โอ้ย
เอาว่าไงลูก
นี่ไอ้พวกนี้ก็เข้าใจผิดครับ
เดี๋ยวก็ฉันคุมตัวเองด้วยฮะเดี๋ยวคุมตัวเองลูกชายพ่อดูแลตัวเองดีๆเดี๋ยวพ่อจะตามมาเองพ่อจะไปคนเดียวไม่ต้องห่วงพ่อแล้วลูกตามไปด้วยไม่ได้ไม่ต้องพ่อรักเจ้ามาก
นี่
โชคดีนะลูกนะ
โอ้ไอ้พวกนี้โอ้ลำไปแล้วครับนี่โอ้นี่ลิเกลำแพ้เลยครับเฮ้ยเฮ้ย
พระองค์เชิญเสด็จพระยาค่ะ พระองค์ขอ ไม่ขอไม่ อะไรเจ้าอะไรล่ะเจ้าอะไร
ไป จับตัวไปเลยจับตัวไปเลย
จับตัวไป ไป